อนุทินโวยโยงสวสีน้ำเงินเข้ากับภูมิใจไทย
อ
โอ้โหืคุณอนุทินวันนี้ให้สัมภาษณ์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะไปเรื่องของทักไทยทักก้าอะไรนะทักก้าอะไรของเขาด้วยเนี่ย
ม สเปซทักก้าสเปซ
ทักก้าสเปซตรงนี้แหละ ดูเหมือนจะถ้าดูจากสีหน้าแววตาตรงนี้เดินคุยนะไม่พร้อม หยุดอยู่นิดหนึ่งนะแต่ดูเหมือนจะพูดไปด้วยแล้วก็ไม่อยากจะตอบเอาเป็นว่าสิ่งที่นักข่าวถามรองนายกอนุทินในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของผลการเลือกสว ที่ใครต่อใครเอาไปโยงว่านี่คือสวสีน้ำเงิน
อืม
นะคุณอนุทินท่านก็บอกว่าอู้โยงไปได้นะโยงเอามาโยงไม่ได้หรอกพรรคการเมืองยุ่งกับเรื่องสวได้เหรอแม่พูดให้ร้ายผมอยู่เรื่อยเลยโอ้ย้
โอ ย
นี่ตกลงเราไปพูดให้ร้าย
คือพวกพูดฮะอมพระมาพูดทั้งโบสถ์ก็
ครับ <laughs>
พระประธานก็ยังเอาไม่อยู่เลยฮะ
นะครับ
นะฮะ คือถ้าไปดูเอาแค่เอาไม่ต้องอะไรไกลฮะเอาแค่14คนของบุรีรัมย์ที่เข้ามาเป็นส้วเนี่ยไล่ประวัติดูเนี่ยมันจะไม่โยงได้ยังไงอ่ะ
ต่อ โอ ย แม้กระทั่งคนขับรถเก่าของลุงชัยชิดชอบ
ไหนคุณลองไปเร็วๆก็ได้ ฮะ
ก็ได้เข้ามาเป็นสวในรอบนี้ด้วย
ฮะ
นะนักข่าวก็ไปถาม ท่านรองนายกอนุทินว่าเนี่ยมีคนขับรถของลุงชัยเนี่ยนะฮะ มาเป็นสวรอบนี้ด้วยนะของ1ใน14ของบุรีรัมย์รองนายกอนุทินก็บอกผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักนะคนขับรถ
แกเป็นนักฟุตบอลอาวุโสนะ
โอ้
อ่า
เหรอครับ
อ่าอ่าแกเขียนประวัติว่าแกเป็นนักฟุตบอลอาวุโส
โอ้ นี่มาในกลุ่มที่
ฮะ
16เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าศิลปิน
อ่า
ดนตรีกีฬาบันเทิง
กีฬา ก็แกเล่นกีฬาไงแกเป็นนักฟุตบอลอาวุโส
อ๋อ
ผมก็เป็นได้ผมก็ไปสมัครได้
ผม ตอนแรกผมยังคิดว่าแหม ถ้าเป็นขับรถลุงชัยเนี่ย ถ้าไม่เคยเลี้ยงไก่ก็อาจจะต้องอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ากีฬาชนไก่ไง
อ่า ครับ
อ๋อแต่เป็นนักฟุตบอลอาวุโส
นักฟุตบอลอาวุโสฮะ
นะ เอาเป็นว่าภูมิใจไทยโดยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านก็บอกว่าไม่ยุ่งและผมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าเนี่ยได้ออกหนังสือถึง2 ครั้งบอกกับสมาชิกคนในพรรคว่าห้ามยุ่ง
อืม
โอ้นี่ออกมา2 ครั้งเลยนะครับแต่อย่างที่พี่โก้บอกนั่นแหละถึงแม้จะบอกนะครับว่าไม่เกี่ยวไม่ใช่แต่จากสิ่งที่ปรากฏในวันนี้1บุรีรัมย์นะเป็นเมืองแห่งสวจริงๆนะ
14 คน
14 คนนะ
มี18อำเภอ
โอ้
อ่าผม
ใน 14 คนมาจาก11 กลุ่มจากทั้งหมด20 กลุ่ม
ฮะ
นะฮะก็กลายเป็นดินดำน้ำชุ่มจริงๆที่บุรีรัมย์เนี่ย
ฮะ ฮะ
ที่สามารถส่งออกคนที่เป็นนักการเมืองแล้วก็คนอื่นๆเขาเห็นและเข้าตา
แล้วไปดูประวัติแต่ละคน
ครับ
นะอย่างเมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นนักฟุตบอลอาวุโสนี่
ครับ
อีกคนนี่นะจตุพรเรียงเงินเขาเขียนอาชีพเขารับจ้างวิ่งน้ำและรับจ้างทั่วไป
ก็ลงกลุ่มรับจ้างเสียงเงี้ย
อีกคนหนึ่งนะฮะ คุณวัชมนคุณแสน
ครับ
อาชีพช่างเสริมสวยประสบการณ์มากกว่า15ปี โอ้โห
ในวิชาชีพเนี่ยนะครับฮะฮะ
ครับครับครับ ฮะซึ่งแบบ ทุกคนเอ๊ะแล้วก็ทุกคนบอกว่าก็อย่างน้อยมันก็เป็นความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
มีสาขาอาชีพมากกว่า20กลุ่มของ
มาก
กกต.อีก
กว่าที่กลทออกแบบไว้ครับนะหลากหลายจริงๆเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ทีนี้พี่โก้ครับมันก็เลยกลายเป็นคำถามว่า แม้จะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยแต่เครือข่ายโยงใยผู้คนทั้งหลายเนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงบ้านใหญ่ทั้งหมดเลย นะครับแม้กระทั่งจังหวัดบุรีรัมย์ที่บอกว่าไม่เกี่ยวเนี่ยแม่จังหวัดอื่นๆเขามองมาแล้วเขารู้สึกอิจฉาเพราะบางจังหวัด
อืม ก็มีกี่จังหวัดนะไม่มีเลยโบเบ
โอ้โห มันเกิดขึ้นได้ยังไงมากระจุกตัวอยู่ที่ตรงนี้
ฮะอย่างน้อย9
นะ
ถึง 10จังหวัดอ่ะไม่ชัวร์เนี่ยก็ที่ไม่ได้เลยสักคนนะฮะ
ครับ ครับ
ฮะ อืม แล้วก็อย่างที่ว่าบุรีรัมย์ที่เดียวก็14เข้าไปแล้ว
อืม
แล้วก็ในหลายๆจังหวัดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษบึงกาฬอำนาจเจริญอุทัยอ่างทองอยุธยาปราจีนสงขลาสตูลนคร
ครับ
อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ได้เข้ามาเนี่ยพอไปเช็คสายสัมพันธ์ทางการเมือง connection ทางการเมืองแล้วส่วนใหญ่ มันไปทางนั้นน่ะ
มันเป็นพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยอย่างที่เราคุยมาตลอดแล้วก็อ้อมโค้งโค้งวิถีโค้งซึ่งถ้าไปดูว่าในพื้นที่ไหนที่มีสสภูมิใจไทยอยู่
เออ
อย่างพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะ7 คนนะครับนะ 7 คนแล้วเมื่อวานเราก็คุยกันทีอย่างจังหวัดสตูลเนี่ยจังหวัดเล็กๆมีสวได้ประมาณสัก2ไม่เกิน2
อืม
คนเนี่ยนะมีสวตั้ง6 คน
อืม
นะแล้วพอคุณอนุทินอธิบายว่าตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับซึ่งว่าที่ประธานวุฒิสภาเนี่ย
ฮะ ก็เพื่อนสนิท็
ก็เป นเพื่อนนะ
อืม
แล้วท่านลงที่ไหนลงสุราษฎร์ธานี
อืม
แต่ส่วนผมเนี่ยผมเขยระนอง
อ๋อ
ภรรยาอยู่ระนองแล้วไปเกี่ยวอะไรกันเพื่อนก็คือเพื่อน
อ๋อ
คือดูเหมือนจะอธิบายไปแบบแม่เหมือนกับเอาละเราก็ฟังแล้วกันเพราะท่านปฏิเสธท่านก็จะยอมรับไม่ได้
อืม
นะแต่สิ่งที่ปฏิเสธมันจะต้องดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยสื่อเขามองข้ามช็อตกันผมเห็นความพร้อมเพรียงของสื่อเนี่ยเกิดขึ้นจากข่าวเรื่องการเลือกสวนี่อย่างหนึ่งก็คือ 1. พุ่งเป้าไปที่สวสีน้ำเงิน
อืม
พุ่งเป้าไปที่สภาสูงว่าตอนนี้มันมีการพลิกสถานการณ์ที่ทำให้เราก็พูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาฉายหนังซ้ำแล้วก็บอกว่าถึงแม้ภูมิใจไทยจะมี71เสียงเนี่ยต่อให้แจกใบแดงไป2ใบเหลือ69ก็เถอะ
ฮะ
นะแต่หลังจากผลการเลือกสวออกมาอย่างเนี้ยโอ้โหจะเป็นพรรคอันดับ2ในรัฐบาลที่มีพลังในการต่อรอง สูงยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว
ก็เท่าที่เช็คกันเนี่ยล่าสุดเนี่ยอันนี้โค้ชกรุงเทพธุรกิจเขาเนี่ยเขาบอกว่า123คนนะ
ครับ โอ้โห
61.50%
กดปุ่มเมื่อไหร่ก็ไปทางนั้นอ่ะ
แล้วถามว่า
เกินครึ่ง
มันมีเขารางไหมมันก็ใช่นะฮะคือไปดูแล้วว่าก็ใช่ฮะส่วนใหญ่ก็มาทางนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
นะอย่างผมยกตัวอย่างขำๆนะฟังขำๆก็แล้วกันอำนาจเจริญเนี่ยนะอำนาจเจริญเนี่ยจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะมีเข้ามาเท่าไหร่ล่ะ6คนใช่ไหม 6คน
ครับฮะ ครับ
เดี๋ยวถ้าดูไม่ผิดน่าจะ6คน ใช่5คน5คน5คนเนี่ยนะมีคุณแดงกองมาเนี่ยแกบอกว่าแกอาชีพอะไรไหม ขายหมู
ขายหมู ก็อาชีพค้าขายสิ
ขาหมู <laughs> อีกคนหนึ่งยิ่งหนักเลยฮะพี่สมภารเมื่อเช้า คุณพี่หนุ่มก็บอกว่าแกมีร้านชื่อพานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
โอ้ ครับค้าขายครับค้าขาย
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ครับ
ก็เนี่ยมันก็แบบเอ้ย
คือ ที่หนักข้อที่สื่อเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหนักก็คือในเนี่ยเดี๋ยวก็วกกลับมาที่แวดวงสื่ออีกนั่นแหละกลุ่มที่18นะฮะที่ได้คะแนนมามากกว่าคนที่เขาทำสื่อจริงๆซึ่งทำให้เราไม่ได้หวงว่าต้องเป็นของเราเท่านั้นนะ
ฮะ อืม
แต่ทำให้เห็นว่าพอมาถึงการจะเนี่ยใช้วิธีการเลือกภายใต้กติกาอย่างเนี้ยคนที่ทำสื่อจริงๆเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยหลายคนตกไป
อืม
บางคนกว่าจะกระเสือกกระสนเนี่ยติดเข้ามาก็8บ้าง9บ้างนะแต่คนที่เขามีอาชีพสื่อเหมือนกันเนี่ยอย่างคุณคอดิยะอะไรแถวแถวอ่างทองเนี่ยได้มา57คะแนน59คะแนนตรงเนี้ยก็เป็นสื่อเหมือนกันแต่เป็นสื่อที่นะทำหน้าที่ในส่วนของ
ฮะ อืม อืม
มันมีสองท่านอะที่สื่อเราพูดถึงท่านหนึ่งนั้นก็จะเป็น ประกาศเสียงตามสายในหมู่บ้าน
นี่แหละภริยะนี่แหละ
คอดิยะเนี่ยนะเสียงตามสายในหมู่บ้าน
ฮะ ฮะ ซึ่งแกก็ให้สัมภาษณ์น่ารักดีแกก็บอกว่าแกเนี่ยที่คิดว่าแกได้เนี่ยเป็นเพราะว่าแกเนี่ยก็ทำเสียงตามสายแล้วแกเป็นอสม
ครับ
แล้วพอแกมาลงกลุ่มสื่อเนี่ยพอเวลาแกหลุดเข้ามาถึงนี่ปุ๊บเวลาแกไปไขว้เควเนี่ยคนอื่นรู้จักแกเพราะว่า
ครับ
แกเนี่ยเคยเป็นอสมแกก็เลยรู้จักกลุ่มอื่นด้วย
ครับ แต่รู้สึกว่าเที่ยวนี้อสมจะเยอะนะ
เขาก็เลยมาเลือกใช่ใช่เขาก็เลยมาเลือกแก
ครับ ก็อีกคนหนึ่งก็เป็นพิธีกรนะอัพขึ้นมานิดหนึ่งตามงานแต่งบ้างงานบวชบ้างขึ้นบ้านใหม่บ้าง
ฮะ
ก็อยู่ในกลุ่มสื่อด้วยเหมือนกันซึ่งทำให้สื่อแท้สื่ออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำหน้าที่สื่อมาเกือบทั้งชีวิต30ปี20กว่าปีอัพขึ้นไปนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้อยู่ในสายตาอ่ะ
ก็อาการที่เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดมีอีกฟากหนึ่งนะอีกขั้วหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
เขาก็เลยเริ่มพานหน่อยๆนะ
โอ้ ครับ
คือยังไม่นับว่าเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องร้องเลิกกันอุตลุดอีกนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ไปหลายกลุ่มทีเดียวฮะ
ไปแล้วไปที่กกต.ด้วยไปที่ศาลฎีกาด้วยใครมีช่องทางที่ไหนไปหมดยื่นไปแล้วตอนนี้
ฮะ ฮะ ฮะแต่ก็เนี่ย ชัยธวัฒน์ตุลาธน
ครับ
ก็ออกมาตัดพ้อ ก็บอกว่าในเมื่อเราพยายามออกแบบสวและหน้าตามันออกมาแบบนี้สุดท้ายเราควรจะกลับมาคิดไหมครับว่าเราจะมีวุฒิสภาไว้ทำอะไรเอาวุฒิสภาไว้ทำอะไรคุณพี่มนตรี
ครับ โอ้แม่คือก็
ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องมีดีกว่า มาออกแบบสวพิสดารแบบนี้แล้วดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์ต่อสาธารณะเลยอันนี้ เราจะไป เขาเรียกอะไรไปยังไม่ทันเห็นผลงานเนี่ยไปวิจารณ์ไม่ได้นะคุณชัยธวัฒน์
ครับ คือคุณชัยธวัฒน์มาวิจารณ์ในตอนนี้นั้นเนี่ยมันเป็นการวิจารณ์หลังจากที่ผลการเลือกออกมาแบบเนี้ยที่เข้าไปแบ่งกันแล้วว่าสีน้ำเงิน
ฮะ
61% สีส้มโอ้พ่ายยับเหลือ 9% สีแดง 6% ที่เหลือกระจายเป็นเขียวในป่าบ้าง กลุ่มทุนบ้างในทางกลับกันครับพี่โก้ผมไม่ได้ตอบโต้คุณชัยธวัฒน์นะฮะถ้าเกิดว่าสลับกันเนี่ยแทนที่จะเป็นสีเขียว 61% กลายเป็นสีส้ม 61% เนี่ย
อ่ะ
จะมีคำถามแบบนี้ตามมาไหม
เออ
มีสวไว้ทำไมเนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือกติกาที่ออกแบบแล้วก็ทำให้มีการแพ้ชนะกันเกิดขึ้นนาทีเนี่ยคงไม่ต้องไปเถียงหรือไม่ต้องไป ปฏิเสธว่าไม่มีการจัดการด้วยกันทุกฝ่าย เพียงแต่ว่ามันชี้ขาดกันที่ใครจัดการได้เข้าเป้าแล้วก็ได้ผลคือการเมือง
อ่า ส่วนเรื่องคุณหนูปฏิเสธมันต้องปฏิเสธตามฟอร์มครับไม่มีอะไรมาก
ครับ แต่จริงๆเนี่ย แหมถ้าเอาละค่อยเอาไปคุยกันในวงแคบๆ
ฮะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลที่มีพลเอกเกรียงไกรนะฮะศรีรักษ์ที่เป็นเพื่อนบปอร่วมรุ่นมีคนไปต่อภาพแล้วพลเอกเกรียงไกรเป็นเพื่อนกับผบ.ทบ.แล้วก็รู้โยงไปถึงกันทั้งหมดนะแล้วคุณอนุทินก็ใช่ย่อยอ่ะพี่โก้
อืม ฮะ
นะในยุคหนึ่งที่มีโหนที่ยังอยู่ตอนนั้นที่พม่า
อืม
นะทักมาว่านายกคนต่อไปอักษรย่อออ่างโอ้ประชาธิปัตย์ก็ดีอกดีใจเพราะว่ามีหัวหน้าชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ในขณะเดียวกันราคาต่อรองทางการเมืองณเวลานั้นเนี่ยคนเขาก็ไปพุ่งเป้าว่าออ่างอนุทิน
อื ม อืม อืม
นะเพราะว่าเขามีอะไรที่มันเป็นต่อภาพเนี่ยทั้งกว้างทั้งลึกข้างบนข้างล่างนะเสียหนูได้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งของภูมิใจไทยนะที่ดูเหมือนจะได้น้ำอะไรขึ้นมาชุ่มฉ่ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะ